กำลังอสลพบุรี สามสิบหก นายผนึกกำลังร่วมฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่หลังวิกฤตอุทกภัยให้กลับมาเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ทันทีที่สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเริ่มคลี่คลายลงได้เกิดภาพความร่วมมือจากทั่วประเทศในการส่งกำลังพลเข้าช่วยเหลือฟื้นฟูโดยล่าสุดกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอสจังหวัดลพบุรีจำนวน สามสิบหก นายเดินทางร่วมสมทบกับกำลังอสจากหลายจังหวัดเร่งลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเพื่อร่วมภารกิจฟื้นฟูเมืองหลังได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งใหญ่กำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอสจังหวัดลพบุรีได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานบริเวณถนนนิพัฒน์อุทิศสองระยะทางประมาณสองกิโลเมตรซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจกลางเมืองหาดใหญ่สำหรับการลงพื้นที่ของกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอสจังหวัดลพบุรีชุดนี้เป็นการตอบรับนโยบายในการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วนโดยมีเป้าหมายหลักในการบรรเทาความเดือดร้อนและเร่งฟื้นฟูบ้านเรือนพี่น้องที่เต็มไปด้วยโคลนและสิ่งปฏิกูลหลังน้ำลดให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดทั้งนี้กำลังพลทุกนายมีความพร้อมและมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถโดยจะยืนหยัดในพื้นที่หาดใหญ่เพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องจนกว่าภารกิจฟื้นฟูจะแล้วเสร็จและสถานการณ์ทั้งหมดจะกลับสู่ภาวะปกติซึ่งการเข้ามาสนับสนุนของอสลพบุรีในครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทยทั่วประเทศที่พร้อมจะร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตและฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติให้กลับเข้ามาสู่สภาวะปกติโดยเร็วมิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าว น้องไปจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี